ธรรมะที่ช่วยคลายทุกข์มีหลายแง่มุม แต่หลักการที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต และการปล่อยวางจากสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ เช่น หนึ่ง การยอมรับในความจริง ทุกสิ่งมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ตลอดไปการยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับมันจนเกินไป สอง การฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ และรับรู้สิ่งต่างๆอย่างชัดเจน ไม่ถูกดึงไปยังความคิดหรือความรู้สึกที่ทำให้ทุกข์ สาม การปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่นความคิดเห็นของผู้อื่น หรือผลลัพธ์ที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ สี่ การเมตตาตนเอง การไม่ดุด่าว่าตนเองเมื่อพบกับอุปสรรคหรือความผิดพลาดจะช่วยให้ใจสงบ และไม่ตกอยู่ในวงจรของความทุกข์ ห้า การทำความดี การสร้างความสุขจากการทำความดีและการช่วยเหลือผู้อื่น เป็นการทำให้จิตใจสงบ และลดความทุกข์จากการยึดติดกับตัวเอง ธรรมะที่ช่วยคลายทุกข์จึงไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีจากความทุกข์แต่มันคือการเข้าใจและปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพชีวิตที่เกิดขึ้น การคลายทุกข์ด้วยธรรมะนั้นสามารถขยายออกไปได้หลายมิติทั้งในแง่ของการปฏิบัติและการเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตการที่เรามีความทุกข์ในชีวิตนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเนื่องจากชีวิตเรามีทั้งความสุขและความทุกข์สลับสับเปลี่ยนกันไป แต่เมื่อเรามองจากมุมมองของธรรมะเราจะสามารถเข้าใจและรับมือกับมันได้ดียิ่งขึ้นนี่คือหลักธรรมที่ช่วยให้เราคลายทุกข์ หนึ่ง ความเข้าใจในอนิจจัง ความไม่เที่ยง ธรรมะสอนให้เรารู้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะคงอยู่ในสภาพเดิมตลอดไปไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์หรือแม้กระทั่งชีวิตของเราทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และจะดับไปนี่คือหลักของอนิจจังที่สอนให้เรายอมรับในความไม่เที่ยงของชีวิตเมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดที่อยู่ถาวรความทุกข์ก็ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไปเพราะมันเป็นเพียงแค่กระบวนการหนึ่งของชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ สอง การเข้าใจทุกข์และสมุทัย พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตของทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางกายหรือจิตใจแต่สิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่าสมุทัยหรือสาเหตุของทุกข์เกิดจากความยึดติดความอยากได้ในสิ่งที่ไม่สามารถคงอยู่ตลอดไปเช่นการยึดติดในความสุขที่ไม่ยั่งยืน หรือการหลีกหนีจากความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตการปล่อยวางความยึดติดเหล่านี้สามารถช่วยลดทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจได้ สาม การฝึกสมาธิเพื่อการสงบจิตใจ การฝึกสมาธิเป็นวิธีที่ทรงประสิทธิภาพในการคลายทุกข์สมาธิช่วยให้เราหยุดนิ่งและสงบลงจากความคิดที่วุ่นวายการฝึกสมาธิไม่เพียงแค่ทำให้จิตใจสงบแต่ยังช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในชีวิตอย่างชัดเจนและไม่ถูกความคิดและอารมณ์ครอบงำในการฝึกสมาธิการตั้งสติให้มั่นคงจะช่วยให้เราสามารถยอมรับและจัดการกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ สี่ การปล่อยวาง เวริยะ การปล่อยวางเป็นสิ่งที่สำคัญในการคลายทุกข์เพราะความยึดติด ทำให้เราไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้การที่เรายึดติดกับสิ่งต่างงอไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกหรือแม้แต่คนรอบข้างจะทำให้เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้เพราะเราจะคอยกังวลกับสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้แต่การปล่อยวางนั้นไม่ใช่การไม่สนใจสิ่งเหล่านั้นแต่เป็นการยอมรับและเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ยึดติดกับมัน ห้า การทำบุญและการเจริญเมตตา การทำบุญการช่วยเหลือผู้อื่นและการเจริญเมตตาเป็นอีกหนึ่งทางในการคลายทุกข์เพราะเมื่อเราทำความดีเราจะรู้สึกว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและ สามารถแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นได้การที่เรามีจิตใจที่เมตตาและเต็มไปด้วยความรักและห่วงใยจะทำให้จิตใจของเราไม่หมกมุ่นอยู่กับความทุกข์ของตนเองเท่านั้น หก การใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา การพัฒนาปัญญาเป็นการเรียนรู้ที่จะมองปัญหาทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยมุมมองที่ไม่ติดอยู่กับความรู้สึกส่วนตัว การใช้ปัญญาในการพิจารณาเหตุผลและมองสถานการณ์ในมุมกว้างจะช่วยให้เราเข้าใจว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นสิ่งถาวรและมีวิธีการในการแก้ไขหรือปรับตัวได้การใช้ปัญญาไม่ใช่การหนีจากทุกข์แต่เป็นการเรียนรู้จากมันและเข้าใจว่าความทุกข์นั้นสามารถผ่านไปได้ เจ็ด การพัฒนาจิตใจด้วยความอดทน ในชีวิตเราอาจจะพบกับความทุกข์ที่มาพร้อมกับความยากลำบากแต่การที่เรามีความอดทนและไม่ยอมแพ้จะช่วยให้เราผ่านพ้นสถานการณ์นั้นไปได้การอดทนไม่ใช่การทนทุกข์แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้มีความมั่นคงและไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความรู้สึก แปด การยอมรับและเข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบ ชีวิตในโลกนี้ไม่ได้มีแต่ความสมบูรณ์แบบเราทุกคนมีข้อบกพร่องและเราไม่มีอำนาจ ในการควบคุมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบนี้ช่วยให้เรามีความสงบ และไม่กดดันตัวเองจนเกินไป เก้า การฝึกการคิดบวก การพยายามมองหาด้านบวกในทุกสถานการณ์แม้ ในช่วงเวลาที่เรากำลังทุกข์จะช่วยให้เราเห็นหนทางออกจากความทุกข์นั้นการคิดบวกไม่ใช่การมองข้ามความทุกข์แต่คือการใช้มุมมองที่แตกต่างออกไปเพื่อหาทางที่ดีที่สุด ในการดำเนินชีวิตต่อไป สิบ การแสวงหาความรู้และการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายการศึกษาธรรมะและการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญในการคลายทุกข์การศึกษา และการฝึกฝนจะทำให้เรามีความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตมากขึ้นและสามารถปฏิบัติตามหลักธรรมได้อย่างถูกต้อง ธรรมะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราคลายทุกข์ได้ไม่เพียงแค่ในช่วงเวลาที่ทุกข์หนักแต่ ยังเป็นการเตรียมจิตใจให้พร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะหายไปจากชีวิตแต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้อย่างมีสติและเข้าใจธรรมชาติของมัน การเรียนรู้ธรรมะเพื่อคลายทุกข์นั้นเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่นเพราะการที่เราจะพัฒนาจิตใจให้เกิดความสงบและปลอดจากความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและการเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตจะช่วยให้เรามีสติและสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นการนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการคลายทุกข์และสร้างความสุขภายในจิตใจนี่คืออีกบางประเด็นที่ช่วยขยายความเข้าใจและการปฏิบัติเพื่อคลายทุกข์ในชีวิต สิบเอ็ด การพัฒนาความยอมรับในตัวเอง การยอมรับตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญในการคลายทุกข์บางครั้งเราอาจจะมีความคาดหวัง หรือมาตรฐานสูงเกินนอไปสำหรับตัวเองเมื่อเรายอมรับว่าตัวเราเองไม่สมบูรณ์แบบ และพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด เราจะรู้สึกผ่อนคลาย และไม่ต้องทนทุกข์กับความไม่สมบูรณ์ของตนเองความยอมรับนี้ช่วยให้เราไม่บังคับตัวเอง ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่ตั้งไว้จนเกินไปทำให้เรามีความสุขและพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ในขณะนี้ สิบสอง การฝึกการไม่ยึดติดในความคิดและอารมณ์ ธรรมะสอนให้เรารู้จักการปล่อยวางอารมณ์ และความคิดที่เกิดขึ้นในใจทุกขณะทุกมักเกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์หรือไม่สามารถควบคุมได้เมื่อเราฝึกปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับอารมณ์ หรือความคิดที่เข้ามาในจิตใจเราจะสามารถเห็นสถานการณ์ได้อย่างเป็นกลาง และไม่ถูกครอบงำจากความรู้สึกที่ทำให้เกิดความทุกข์ได้การฝึกให้จิตใจสงบและไม่ ยึดติดนี้คือวิธีที่ทำให้เรารู้จักปล่อยวางจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็น สิบสาม การใช้สติในการดำเนินชีวิต สติเป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำคัญที่จะช่วยให้เราคลายทุกข์ได้การมีสติ ในการกระทำแต่ละอย่างจะทำให้เราตัดสินใจอย่างมีปัญญาและไม่ตกอยู่ในความคิดหรืออารมณ์ที่ไม่สร้างสรรค์การรึกสติในทุกๆขณะเช่นการสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย หรือจิตใจจะช่วยให้เรารู้ตัวและสามารถปรับตัวได้เมื่อเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเครียดหรือทุกข์การมีสติยังช่วยให้เรามีการตัดสินใจที่ดีในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนหรือยากลำบาก สิบสี่ การหาความหมายในทุกข์ ความทุกข์ไม่เพียงแต่เป็นประสบการณ์ที่เราต้องผ่านไปแต่ยังสามารถเป็นครูที่สอน ให้เราเรียนรู้ได้ว่าอะไรที่สำคัญในชีวิต เมื่อเรามองความทุกข์เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตเราจะเห็นว่าความทุกข์ไม่ได้ทำให้ชีวิตต่อสูญเสียไปแต่กลับเป็นการสะท้อนถึงสิ่งที่เรายังต้องปรับปรุง หรือพัฒนาในตัวเองเช่นความยึดติดในวัตถุความคาดหวังในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้หรือความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งเหล่านี้ เมื่อเข้าใจแล้ว จะช่วยให้เราปรับเปลี่ยนมุมมอง และไม่ต้องตกเป็นทาสของความทุกข์อีกต่อไป สิบห้า การมองเห็นความทุกข์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต หนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญคือการเห็นว่าความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่แปลกแยกจากชีวิตแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดและดับเมื่อเราเข้าใจว่าทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไปไม่ได้คงอยู่ตลอดไปเราจะไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความทุกข์ความทุกข์จะเป็นแค่กระบวนการชั่วคราวที่ช่วยให้เรากลับมาเรียนรู้และเติบโตขึ้นในการเห็นทุกข์เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตและไม่ยึดติดกับมัน เราจะสามารถปล่อยวางและทำให้ใจสงบได้ สิบหก การฝึกปฏิบัติธรรมด้วยความตั้งใจจริง การฝึกปฏิบัติธรรมที่ดีต้องมาจากความตั้งใจจริง ไม่ใช่แค่ทำตามธรรมเนียม หรือเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ในทันทีการฝึกปฏิบัติธรรม ต้องมีความเข้าใจในเหตุและผลของการปฏิบัติ เช่นการฝึกสมาธิการเจริญสติหรือการฝึกเมตตาการฝึกธรรมะด้วยใจที่บริสุทธิ์และตั้งใจจริงจะทำให้เราเห็นผลในระยะยาวช่วยให้จิตใจสงบ และคลายความทุกข์จากความยึดติดต่างๆ สิบเจ็ด การรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ในชีวิตที่มีความทุกข์ความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเมื่อเรามีคนที่เข้าใจและพร้อมที่จะสนับสนุนเราจะทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้เราผ่อนคลายยอจากความทุกข์ความเมตตาและความเอื้อเฟื้อ ซึ่งกันและกัน ช่วยให้จิตใจของทั้งสองฝ่ายมีความสงบ และเป็นสุขแม้ในช่วงเวลาที่ลำบากการที่เราสามารถเป็นที่พึ่งพากันและกันจะช่วยลดความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ สิบแปด การรับรู้ถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ การมองความทุกข์เป็นแค่ประสบการณ์ชีวิตหนึ่ง ทำให้เราสามารถเรียนรู้จากมัน ได้การเรียนรู้จากความทุกข์ช่วยให้เราพัฒนาตัวเอง และเติบโตขึ้น การใช้ปัญญาในการสะท้อนว่า เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีก ในอนาคตจะช่วยให้เรารู้สึกว่าความทุกข์ไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เสียเวลาไปแต่เป็นการเรียนรู้ที่มีค่า สิบเก้า การเข้าใจหลักธรรมของความปรารถนา ตัณหา หนึ่งในสาเหตุหลักของทุกข์คือ ตัณหา หรือความปรารถนาที่ไม่รู้จบเรามักจะมีความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อเราไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาธรรมะสอนให้เราเรียนรู้การลดความปรารถนาเหล่านั้น โดยการยอมรับว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่สามารถทำให้เราพึงพอใจได้อย่างสมบูรณ์การฝึกการพอใจในสิ่งที่มีอยู่และการไม่ยึดติดกับสิ่งที่ต้องการจะช่วยลดความทุกข์จากความไม่สมหวัง ยี่สิบ การตระหนักถึงความมีคุณค่าของชีวิตในปัจจุบัน สุดท้ายความทุกข์ส่วนหนึ่งมาจากการที่เรามักจะคิดถึงอนาคต หรือลำบากใจกับอดีตแต่เมื่อเราหยุด และตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตในปัจจุบันการเห็นความสำคัญของสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้จะทำให้เรามีความสุขจากการดำรงอยู่ในปัจจุบันความสุขในปัจจุบันไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตหรือสิ่งที่เรามีในอดีตแต่เป็นการตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ในขณะนี้ การนำธรรมะมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันเป็นวิธีที่ทำให้เรามีความสุขและคลายทุกข์จากใจได้อย่างยั่งยืนหลักธรรมเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีแต่เป็นแนวทางที่สามารถนำมาปฏิบัติได้จริงในชีวิตการฝึกฝนและการเข้าใจในธรรมะจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีจิตใจสงบสามารถรับมือกับทุกข์และความยากลำบากได้ด้วยสติและปัญญา